ตามตา
เขาเล่นทางไหน
ไม่รู้มันวนสองฝั่งเลยผมมองไม่เห็น
ยัง
ฝั่งนี้ก็มีฝั่งนี้ก็มีฝั่งนี้ก็มี
แต่ว่าหนักไปทางเวสหนักไปทางเวสหนักไปทางเวส
Radiant have 47ดีป่ะ
เอ้มิกกี้ถ้าสมมติมีบอแพกมาบอกด้วยนะ
บอมมันจิตเข้า
ระวัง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 โฮไว้โฮไว้โฮซาเวสไว้นะ
จากที่ดู
ดูฝั่งนู้น
เกตอินไปแล้วทีนึง
โอเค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 
หางอยู่ทางเรา
โฮไว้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 
เฮ้ยยิงแล้วแต่ยิงใบตั้มทิ้งหน่อยดิผม
เฮ้ยมาแทงโฮทางเวสไว้หน่อยแล้วเรามาทางอีทแทงโฮทางเวสเรามาเล่นทางอีท
มีน็อต
แทงโฮทางเวสหน่อยแทงโฮทางเวสหน่อย
โฮอยู่โฮอยู่
เฮ้ยนอตอะทำไป
เพิ่งรอข้างบนรอ
น็อตครับ
ข้างบน
น็อตอะน็อตเข้านะหนึ่งตัว
ไล่ไปมาเราโอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวแต่ยิง
โอเคโอเค come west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  แทงนำหน้าผมหน่อยแทงนำหน้าผมหน่อย
มีบอมเบลี
แทงนำหน้าพอแนง go in แทงนำหน้าผมหน่อยไหลสามมา
โกยแล้ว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 อยู่เสาอีเราอยู่เสาอีเรา
อีดิฟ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 มากๆอีดิฟ5 4 3 2 1อีดิฟมากๆดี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 มากๆสวยสเปซกดยาสเปซกดยาไหลสามมาไหลสามมาไหลสามมาเสามาเสามามาเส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 า
W W
มาเสาฟาร์ม
เพจอยู่เสาเพจ79อยู่เสาเพจ
มาเสาฟาร์มมาเสาฟาร์มมาเสาฟาร์มแล้วลุกน็อตแล้วลุกน็อตเวทไว้มาเสาฟาร์มลุกน็อตเวท
สตาร์ทอยู่ฟาร์มแล้ว
อยู่ฟาร์มอยู่ฟาร์ม
ต้องผมใน5 4 3 2 1ต้องผมเกตต้องผมเกตต้องผมสวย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 ระวังสเปซสเปซเลยไหลไหล
อยู่ฟาร์มอยู่ฟาร์ม
เดนเพจไหลน็อตมาอะไรใครเสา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 
หน่อยทุกคนโฟกัสมงกุฎไว้ครับโฟกัสมงกุฎตามมงกุฎไว้ตามมงกุฎไว้
เดอินทลิใครสเวตคำสเวตคำสเวตคำสเวตเคลียร์ในนี้เคลียร์ในนี้เคลียร์ในนี้คำสเวตคำสเวตเคลียร์ในนี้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 เคลียร์เคลียร์เคลียร์
มันจีออกมาฟาร์มแล้วนะออกมาฟาร์มแล้ว
คัมแบ็กน็อตคัมแบ็กน็อตแทงไปสเกลแทงไปสเกลน็อตน็อต
มันอยู่ตรงเสาเพจมันโฮอยู่ตรงเสาเพจ
มาน็อต
เมื่อกี้นี้ผมพูดอยู่ว่าไปดูน็อตหน่อยเพราะว่า
ไหนน็อตมาไหนน็อตมาไหนน็อตมา
ดูอยู่
มันอินในหมดเลย
แทงมาอัพแล้วโกอินแทงมาอัพแล้วโกอินแทงมาอัพแล้วโกอินที่เหลือเหลือรอที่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 เหลือรอแทงมาอัพแล้วโกอิน
โฮแล้วโฮแล้ว
ระวัง
มาเลยมาเลย
ระวังระวังระวัง
มันติดเยอะมันติดเยอะ
walk in walk in ทุกคน walk in แล้วเตรียมปั๊มยา look in deep look in deep walk in เตรียมปั๊มยาปั๊มยาเตรียมปั๊มยา look in deep
มันจะสวนโค้งแน่
เวข้างแพงเวข้างแพง5 4 3 2 1เวข้างแพงเวข้างแพงเวข้างแพงบิ๊กแคปบิ๊กแคปบิ๊กแคปสวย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 เก็บสวยสวยระวังบุยบุยข้างบนบุยนอตเวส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 ระวังฮิวฮิวฮิวทางเวสหน่อยฮิวทางเวสฮิวทางเวสฮิวทางเวส
ฮิวตรงริมประตูหน่อย
ลุกลุกเวสไว้ลุกเวสไว้
W79 อยู่ตรงเสาที่นะ
ลุกเวสมาไล่สเวสไล่สเวสมาไล่สเวสขึ้นโชว์มาขึ้นมาแทงจับลุกนอตอีดิฟแทงจับแทงจับลุกนอตอีดิฟนอตอีดิฟนอตอีดิฟ5 4 3 2 1ดับอีดับอี ดับบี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 สวยสวยสวยไหลเวทมาไหลเวทมาไหลสเวทมาไหลสเวทมาไหลสเวทกลับมากลับมาโฮโฮไว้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 ไหลมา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 แล้วคีดับบีในเราไหลมาไหลมาไหลมามันจะเกตมันจะเกตมันจะเกตรับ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 คิวหน่อยคิวหน่อยคิวหน่อยโอเครอรอรอไหลเสาอินมาไหลเสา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 ไหลเสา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 ลุกเวทไหลเสาลุกเวทไหลเสาไหลเสาลุกเวทนะลุกเวทนะเวท5 4 3 2 1เวทพี่แคปเวทพี่แคปเวทพี่แคปราเมสวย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 ดาเบลจริงดาเบลจริงสวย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 สเปซเข้าไป
รีบ
กดนี้กดนี้กดนี้ วินข้างบน
รีบแล้วมันรีบ
ข้างบนจับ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 
เรากด40วิเรากด40วิเรากดจับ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 
เป็นไซส์ทาวเวอร์ไอ้ตาไอ้ตา
อีไซอีไซมาอีไซมา
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนไว้อยู่ข้างบน
มาเลยอีไซมาเลยอีไซมาเลยมันอยู่ตรง
แท็กอยู่กูดแท็กอยู่กูด
อยู่กูดแท็กอยู่กูด
แท็กจ่อวาร์ปแล้วแท็กจ่อวาร์ปเตาอีแล้ว
คนที่ดอนสเปซเลยคนที่ดอนสเปซเลย
45% 45%
เวทนะเกตเวท5 4 3 2 1คัดคัดให้เราคัดให้เรา
สตาร์รีกูก่อนไหมไม่แคนแล้วแท็กจะมา
ไม่ผมอยู่ข้างในลีกูข้างในลีกูข้างใน
อยู่ข้างในเนี่ยอยู่บนทาวเวอร์อยู่บนทาวเวอร์อยู่ข้างในเนี่ยจริง
มึงไล่
วะ17วิเรากดเรากดแล้วรีบเร็วไม่ต้องไล่แล้วฟังผม
กลับมากลับมา
แท็ก40วิอยู่ได้มันจินข้างนอกเยอะเลย
กำลังดูกำลังไป
โอเคโอเคเคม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 เสร็จแล้วแบงค์รู้นะเคมเสร็จแบงค์รู้นะ
มีหมอกเราอยู่ซันแฟงดออ่ะ
ไม่เป็นไรสเปซไปก่อนแท็ก
แท็กครับแท็ก
ไอ้บอบนอตเวสเราคือ Radiant ที่รีเกียร์มา
โอเคโอเค
แล้วก็พวกที่ regroup เฉยๆตอนนี้ Radiant อยู่ในลาวิน 29% มันกำลังไปนอตอีส
โอเคครับโอเคแท็กอยู่ซาเวสเหรอจ้าบอกไงกี่เปอร์เซ็นต์
สวยสวย
แบงค์รูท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 